สวัสดีครับ พบกับช่องลัดเลาะ เซาะกราว วันนี้เรายังมาอยู่ที่ บ้านวังมนนะครับอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นที่เดิมที่เรามานะครับ เคยมา วันนี้ก็จะมาดูวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ ก็คือว่าจะไปเก็บผักเก็บอะไรกินวันนี้ ก็วันนี้บรรยากาศดีมากครับ exclusive ใช้เงินแค่หลักร้อย แต่ว่าวิวหลักล้านข้างหลัง ก็เก็บบรรยากาศข้างหลังที่ว่าเราจะพาดูนะครับมีหมอกมีอะไรเต็มวันนี้ ก็วันนี้เรามาพักอยู่ที่บ้านไร่ ภูหัวช้างบรรยากาศตอนเช้าก็ดีเลยเมื่อคืนก็สังสรรค์กันนิดนึง ก็เป็นเวลาประมาณเกือบน่าจะตีหนึ่งตีสองก็นอนกันก็เดี๋ยวจะพาไปดู ผักสวนครัวของที่นี่เขาทำอะไรกันนะครับชาวบ้านก็ทำอะไรกันบ้าง แต่ว่าช่วงนี้ข้าวข้างหลัง กำลังแบบ เหลืองอร่ามเลยกำลังสวยเลยครับ เดี๋ยวมีเวลาว่างเดี๋ยวผมจะ ดูภาพด้านบนเนาะ วันนี้ก็จะพาไปเก็บผักกันเนาะไปดูผักอะไร เราจะกินข้าวอะไรกันวันนี้ ตอนเช้าๆที่ร้านก๋วยเตี๋ยววันนี้จะพากินก๋วยเตี๋ยวตอนเช้า น่าจะ บรรยากาศตอนเช้าดีๆไปเจอกันอยู่ ร้านก๋วยเตี๋ยวครับผมไป ก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่แม่เขาเรียกว่าอะไรนะแม่ ถั่วพูตอนนี้อยู่ถั่วพูอยู่ที่วังมนนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็น่าจะ7 โมงกว่าแล้วแดดเริ่มออกแล้ว แต่ว่าหมอกยังไม่จางเลย เดี๋ยวเรามาเก็บผักเก็บอะไรก่อน อันนี้แม่เป็นเกษตรแบบ ไม่ใช้สารพิษใช่ปะ
จ้าปลอดสารพิษ
นี่แม่ ใช่ปลอดสารพิษ
ไม่ฉีดยาเลย
นี่ไงอู้เยอะมากเลย เก็บไปขายนะพ่อแม่
จ้าเก็บไปขายน้ำกินน้ำ
นี่กินด้วย เดี๋ยวจะกินให้ดูก็ได้ เพราะว่า ไม่มีสารพิษจริงมีมดด้วยใช่ไหม เขากินไง กินสดเลยจ้ะ คิดถึงน้ำพริกปลาทูเลย มีปลาร้าด้วยนิดหนึ่งเนาะ อร่อย ครับเลย ก็เสร็จ ปกติแม่เก็บวันละกิโลเนี่ย
เก็บ
วันหนึ่ง
สอง เก็บหมูนี่ก็ได้ประมาณ
ถึงไหม5 โลถึงไหม
12 โล
2 โลต่อวันนะ กิโลเท่าไหร่แม่
กิโลละ20
กิโลละ20 บาท
จ้ะ
เหรอ ไม่ดีแม่ไม่บอกว่ากิโลละ10 ขีดมันตลกเลยนะ
<laughs>
เยอะๆต่อวันเราเก็บได้12 โล20 บาทเป็นเงินเท่าไหร่ เป็นเงินเท่าไหร่แม่20 12 200 กว่าบาท
200 กว่าบาท
เราอยู่ได้ละ อร่อย เขาต้องเก็บประมาณไหนแม่ถึงเก็บขายได้ประมาณนี้ก็กินได้ใช่ปะ
ค่ะ นี่แหละถ้าใหญ่กว่านี้ก็แก่
อ๋อ แกก็ต้องเอาไปทำเอาไว้ ทำพันธุ์ต่อ
สำคัญ
ใช่ไหม นี่ประมาณนี้เกือบแล้วเนี่ย เกือบจะพันหักแล้วหรอ ประมาณนี้สวยนะ เพราะว่าเราไม่ใช้สารเคมี กินได้เลยอ่ะ อร่อยไหมเนี่ย กินดิบเลยเหรอ เดี๋ยวเดินเก็บเอง อันนี้เก็บได้ไหมแม่
ได้
ได้เนาะ ต้องเก็บแบบนี้แม่ ต้อง
เอาละดึงเลย
ได้เลยเนาะ ประมาณนี้กำลังอร่อยเลย กินกับน้ำพริกอ่ะ โอ้ เต็มทางเขียวเลย มันซ่อนข้างในป่ะครับแม่นี่ตัวนี้
จ้ะ มันอยู่ใต้ใบมันนี่แหละ
อ๋อมันบัง
นี่มาทางนี้มาทางนี้
เหรอ อ๋อนี่ไง เนี่ยเก็บได้แล้วเนี่ย
จ้ะเก็บเลย
แต่แบบหักเลย
แบบไหนก็ได้ดึง
อ๋อ ดึงไงก็ได้ให้เก็บได้เข้าใจปะ รู้ไหมนี่ นี่เห็นไหม โอ้เยอะเลยเนี่ย แม่บอกว่าเก็บแป๊บเดียวเนี่ยได้เต็มแล้ว แสดงว่าดกมากเลย เราไม่ใช้พวก สารเคมีอ่ะ ก็ดีนะเนี่ยจะมีหนอนพวกนี้ใช่ปะ นี่คือก็เรียกว่า เราไม่ใช่สารเคมี ก็เหมือนที่เราทำเกษตรอยู่ที่สารคามอ่ะเป็นสวนของพ่อพ่อพุทธทองลา อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพ่อพุทธทองลาด้วย เกษตรแบบ ไม่มีสารเคมีอ่ะพ่อจะทำปุ๋ยหมักอะไรนะ ปุ๋ยหมักอะไร โอ้
น้ำหมักหมูป่า
หัวปลาน่ะเอาพ่อพุทธเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเอามาฝากแม่ดีกว่า เป็นเขาเรียกอะไรนะแม่เขาเรียก ปุ๋ยหมักแบบ
ชีวภาพ
ชีวภาพใช่
ปุ๋ยชีวภาพ
ใช่ของพ่อพอดีพ่อเขาทำ อ้อยคั้น น้ำ กี่แบบ เท่าไหร่นะ2,000ใช่ปะ สุพรรณบุรีกับอะไรนะ กับสีอะไรนะ
สำโรง
สีสำโรงหนึ่ง
สิงคโปร์น้ำผึ้ง
ใช่ใช่ สามแบบเนาะสวย โอ้เยอะมากเลย ล้นแล้ว
ไป
พอยังแม่
เอาไปใส่ถุงไว้ก่อน
ไปส่งไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะไปใส่ถุงไว้ก่อน ไปเจอกัน